หน้าตานี่แบบขาวจุดเลยครับ ในสุดก็ตกมันแล้วนะครับ
คันว่าสองคนนี้บ่ได้เลย เป็นสันนี่
ให้
เออ
คุณแม่อินถนอม มันนี่เอิญซื้อถึงได้พี่น้อง ถูกกันยุดเอิญสิพิษกันบนแล้ว
เอาไว้ตั้งไว้ว่าตั้งให้แขกเข้ามา
มา
ตอนแก
นั่งก่อนนะคุณแม่ครับนั่งนี่ก็ได้ครับใกล้ๆนี่บนนี้ก็ได้ครับนั่งเดี๋ยวพอนั่งมา ตกมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณเมษาครับ หายออกงาน ตกตั้งแต่วันที่ เก้า ปีที่แล้ววันที่สอง
เนี่ย
ปีนี้วันที่เก้า
อยาก อยากอยากเห็นงูเล่าเนี่ยอยากให้เรียกเบิ่งเลยว่างูไปไหน
มัน มันตันวะ
ตันนี่ตัน
เอาเราเราไม่เคยออกหรอวะฝั่งนี้
ตันแต่ว่า ทางซ้ายจะตันตั้งแต่แกตรงใหม่ๆเลย แต่ช่วงสิบเจ็ดสิบแปดก็ไม่ไม่ออกเลย บอกเลยเราบอกเลย
ออกอยู่สองรู
ออกแต่รูเดียว
กับ
ข้างล่างบน
ข้างล่างข้างบนสองรู
ตอนนั้นก็ไม่ออก
อาการเป็นยังไงครับไล่แบบไล่ข้างบอตามมาบอ
ตอนนี้นะ
ตอนนี้
บอกบอก
ตอนนี้ยังโอเคอยู่
ก็ยังคุยกันรู้เรื่องแต่ว่ามันก็ก็ไม่อยากให้เขาทำแบบนั้นเลย
ยังรู้เรื่อง อืม
ก็อยากพยายามละมุนละม่อมแบบ บอกค่อยๆเขาก็ได้ยินเลย
ครับ
เขาเรียกว่า ไปปูนเด้อที่ที่กวาทีตรงที่กวาที
อืม เขากลับมา
มาคันขวาคันว่าสองคนบ่ได้ คันว่าสองคนนี้ บ่ได้เลย เป็นสันนี่
ให้
เออระวังแห้ง ถ้าคนเดียวนี่ไล่เล่าไป ไล่ไปทางผุนป๊บมากับวัด น่าจะเก็บท่านหมดเลยผู้เดียวมันนี่
อืม
เหลือ เหลือทีทางผุนทางเดียว
อ๋อ ดินเอียงอ่ะ
เดี๋ยวเอาดินใส่ตอนแรกว่าจะเอาดินตัวนี้ใส่ให้เราให้เรานอน
อ๋อ
มันใส่มาท่านออกก่อนโอ้ยเสียดาย
ดินนี่อ่ะดินอะไรเนาะ
มันมันมีแต่หินนะ
อืม
ทางนี้มีแต่หิน เราก็เลยว่าจะเอาทางนี้ออกก่อนแล้วก็เอาทางดินทรายเขา
เอาดินเอาดินบ้านดินหน้าเขา
แม่น เอาไปได้เลยออกเดี๋ยวเลยว่า เพราะว่าน้ำแรงทุ่มสองทุ่มสามทุ่มน่ะน่าเขาไปกวดที่นี่นะ
ครับ
กวดตลอดตลอดตลอด
ที่ผมผมได้แบบทองใบมาตอนแรกเลยครับที่แบบว่า เสาเยอะเนาะ เวลาเขาจะหันจะอะไรก็ก็ยากอ่ะ เราก็พอวิ่งได้ก็เลยเอาไปใส่แซมดูครับ
เสาคู่ดีที่สุด แต่ว่าเสาคู่แบบนี้ดีที่สุด
เสาใหญ่พอ
ไม่ใช่
เหมือนทำให้หนุ่ม surin เสาเล็กๆหักเรียบร้อยครับ
เสาเล็กไม่อยู่ครับเสาเสาเล็กต้องเสาใหญ่เลย
มันต้องวาง ต้องวางฐานด้วย
โอ้พละกำลังช้างไม่ธรรมดาหรือ
ต้องวางฐานต้องวางอะไรด้วย
ไอ้เขา
ไหลแล้วครับไหลแล้วครับ
ครับ
ห้าสิบเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบสามปี
ห้าสิบสาม
วันที่สี่ผ่านมาแล้ว
อ๋อวันที่สี่ผ่านมาแล้วนะครับ
ที่สี่ที่ผ่านมานี่
ห้าสิบสามปี
สี่ธันวา
สี่ธันวา
สี่ธันวาวันเสาร์ตอนเย็น
สี่ธันวาวันเสาร์ตอนเย็น ก็ว่าคุณคุณอยู่
สี่เดี๋ยวที่สี่ พมยี่ห้า
แสดงว่าตกมันมาเกือบยี่สิบวันแล้ว
แก ลินบ่ลินมันบ่ทันไปพอด
ออกออกปีกระจุยครับออกกันเนาะ
อ๋อเว้ยเมื่อวานก่อนนี่ออกดีเดียว
ออกออกแบบเหมือนซิดน้ำอ่ะเหมือนเราเหมือนอันเนี้ย
มันมันมันฟองน้ำวัวออกแบบ
ออกจ่อจ่อจ่อครับ
มันออกข้างล่างเขา
ลมแรงหน่อยนะครับผม
แรงมากเลยออกแบบ โอ้ บางทีก็ สงสารแกนะจ้าอะไรกับบางทีอากาศเย็นเงี้ยด้วยเมื่อวานก็ก่อไฟ ก่อไฟตรงนั้น สงสารบางทีเย็นเลยกับแกอะไรเย็น เดี๋ยวตอนเย็นตัดให้ผมออกไป
หนาวขาสั่นเด้ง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 
แล้วเขาทีนึงให้เขาไม่กิน
ต่อไปคุณแม่จะไปดูเชือกไหนครับ แอปซี่ แล้วก็ อาการกล้วย อาน้อยๆพันล้านนะเพชรพันล้าน
เป็นพันล้าน
เพชรพันล้าน เต้นนึ่ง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 กันเลยชอบ
อยู่ข้างบน
เรื่องสิ
เออ เพชรพันล้านนะเพชรพันล้าน
นั่นเรียกว่าได้เดือน ตัดได้
ปัญญาอีก เออง่าแซมเลยจักเครื่องนึงสิดีว่ะ
อุ้ยหน้าแซมคนยัน อ่าแซมเนี่ยก็คือสีมาโผล่แล้วว่า
แต่ว่าบ่ยาวปานนี้ดอกเพราะว่าถึงดินก่อน
อ้าว
บ่แม่นเพราะว่าถึงถึงดินก่อนไหมเพราะว่าเขาเตี้ยกว่านะ
แม่ แซ่บปตี้หรอกเดี๋ยวมันยืดขึ้นไปเรื่อยแต่ว่าไอ้ไอ้ง่าเขานี่มันมันตระกูลงาพ้นเลยตระกูลงาพ่อใหญ่ ตระกูลงาพ่อใหญ่ตระกูลเขา
อืม
ตระกูลงาแปลว่า
ว้าว
แม่มากี่วันนะครับเนี่ยมาจากมือ
สอง
ตั้งนานเลยครับ แล้วเรา
พลายทองใบตกมันแล้ว
ไอ้เปียกนี่ไหล ก่อไฟ ก่อโลกครับนี่โลก คุณแม่ โทษแล้วครับโทษแล้ว โทษได้ มาที่ว่า
เออ สวยนะครับ หน้าตานี่แบบขาวจุดเลยครับ ในสุดก็ตกมันแล้วนะครับ พลายทองใบ ที่เราติดตามกันมาประมาณ ห้าหก ปีเห็นจะได้ ทองใบ คัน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 ว่าตัดคือสิ่งยาวกว่านี้เนาะ
กูเอาไว้เอาไว้
ประมาณศอกหนึ่งอะ
ก็เชื่อกันยาวไปก็ยนเข้า หาที่
ศอกหนึ่ง
นี่ก็มาที่
แต่ตอนนั้นที่ตัดคือชนครับ
เนี่ยอันนี้ก็ก็ตามกันแล้วก็ตก ที่ลง
หนักนะก็ลง แต่เป็นไม่ค่อยใส่ง่าแท่งหรือแท่งนี่เนาะ
โอ้
พอแซมไปผูกอยู่ไส้ปลายข้างล่างเนี่ยเริ่มแลมแล้วครับ เอา
วันนั้นใส่ใส่คน
ขูดไส้เออ
มันหูเรื่องเนาะแทงอยู่น้อยแทงพอพีพีทีแต่ แทงพอ
โมเมนต์แบบว่าอยู่ซื่อๆก็เอาขูดเหรียญนี่สินะเบิ้งในกล่อง
เกียดดี
บอขูดขูดเหรียญนี่ซื่อไหมครับ
เนี่ย เวลาเวลาหน่อยเนี่ย เฮ็ดเด่นเฮ็ดนั่ง
คือคือพอเขาแหละเนาะหนุ่มเสกอะ
เนี่ย
แท่งยนง่าแตกมัน แท่งเหรียญ
แทงแทงมา
โอเคนะครับผมก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์พาย ช่องไปด้วยนะครับสวัสดีครับ